วิบากกรรมหนักทางวาจา ในพระพุทธศาสนากล่าวถึงการสร้างวจีกรรม คือกรรมด้านวาจา นั้นสามารถเป็นกรรมที่ให้ผลร้ายแรงในระดับที่เป็นกรรมหนักได้ หากไปประพฤติผิดกับคณะบุคคลหรือตัวบุคคลที่มีคุณธรรมสูง หรือได้กระทำต่อผู้มีพระคุณ พระพุทธเจ้าเองทรงระบุกรรมที่ห้ามสวรรค์ ห้ามนิพพาน ปิดทางเจริญไว้ เกี่ยวกับคำพูดก็คือ การทำสังฆเภท ยุยงให้คณะสงฆ์แตกแยกกัน เป็นกรรมหนักหนึ่งในห้าอนันตริยกรรม นอกเหนือจากฆ่าบิดา ฆ่ามารดา ฆ่าพระอรหันต์ และทำให้พระพุทธเจ้าต้องบาดเจ็บขั้นห่อพระโลหิตขึ้นไป พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องวิธีแก้ไข ในการสร้างกรรมดีทางวาจาจะเป็นทางนำไปสู่ความเจริญในมงคลสูงสุดข้อว่าด้วยวาจาสุภาษิต ครูบาอาจารย์ผู้เป็นพระอริยสงฆ์หลายท่านก็มักกล่าวย้ำในเรื่องนี้คือ สอนให้คนเรามีสัมมาวาจาชอบเป็นที่ตั้ง เพราะการผิดวาจานั้นเป็นกรรมที่กระทำได้ง่ายมาก แต่คนเรามักไม่ทราบว่าผลของกรรมนั้นจะส่งผลร้ายแรงเพียงใด เรื่องคำพูดเป็นเรื่องสำคัญมาก บางคนเพียงแค่พูดไม่ดีกับผู้อื่น ก็อาจเป็นเหตุถึงโกรธเกลียดกัน ชั่วชีวิตก็มีให้เห็นมากมาย บางรายคำพูดเพียงไม่กี่คำก็ทำให้ไม่พูดกันไปหลายปี คนส่วนมากที่ขึ้นโรงขึ้นศาลหรือทะเลาะกันจนไปถึงฆ่ากันตายก็เพราะคำพูดที่ไม่ดีคอยจับจ้วงล่วงเกิน หรือพูดเสียดแทงใจผู้อื่นเป็นต้นเหตุ ครูบาอาจารย์คนสำคัญของเมืองไทยและของผู้เขียนเองคือหลวงปู่ดู พรหมปัญโย แห่งวัดสแกจังหวัดอยุธยา เคยเทศนาสั่งสอนอยู่เสมอว่าคนที่ชอบด่าหรือใส่ร้ายผู้อื่น รวมไปถึงการพูดไม่ดีต่างๆกับคนอื่นนั้น กรรมจะตามมาเร็วมาก เขาผู้นั้นจะเป็นคนที่มีศัตรูทั้งภายนอกและภายใน ไม่เป็นที่รักของคนทั่วไป ตรงกันข้าม เขาผู้นั้นจะกลายเป็นคนที่น่ารังเกียจแก่คนทั้งหลาย กรรมนี้จะทำให้คนผู้นั้นมีเรื่องและเดือดร้อนอยู่เสมอ ทั้งทางกายและทางใจ บางคนทำกรรมนี้ไปเรื่อยๆ อย่างไม่รู้ตัว พอกรรมดีที่ตนเคยสร้างมาแต่ปางก่อนหมดหรือเหลือน้อยลง กรรมชั่วที่สร้างนี้ก็จะสนองเขาอย่างหนักทั้งในภพนี้และภพหน้า ในภพนี้เวลาที่กรรมดีแต่ปางก่อนจะส่งผลให้มีความสุขหรือมีโชคลาภ กรรมชั่วก็จะเข้ามาตัดรอนกรรมดีเรื่อยไป เช่น แทนที่จะได้ลาภก็จะทำให้เสื่อมลาภที่ควรได้ จะถูกรางวัลจากการเสี่ยงโชค แต่ก็ต้องพลาดแบบเฉียดไปเฉียดมาจะติดต่อทำการค้าหรือการทำงานต่างๆ ที่มองเห็นอยู่ว่างานนี้ได้แน่นอน แต่พอถึงเวลาก็ไปไม่ทันบ้าง ไปแล้วไม่เจอ หรือมีเหตุต่างๆ มาทำให้มีอุปสรรคอยู่เสมอเสมอ คนที่ประสบเหตุเช่นนี้ เป็นเพราะกรรมชั่วเข้ามาตัดรอนกรรมดี และรวมถึงญาติพี่น้องลูกหลาน เขาเหล่านั้นก็จะทำความเดือดร้อนเสียหายมาให้ มีพี่น้องหรือญาติไปจนถึงเพื่อนฝูง ก็จะโกงทรัพย์สินเงินทองของเราบ้าง บางครั้งก็พูดใส่ร้ายให้โทษ ด่าว่าทะเลาะวิวาท ทำให้ไม่สบายกายและใจ มีเรื่องเดือดร้อนต่างๆ อยู่ตลอดเวลาอย่างไม่จบสิ้น กรรมไม่ดีทางวาจานั้น เรียกว่ามีผลร้ายแรงมากถึงเพียงนี้หากเราเคยเป็นผู้หนึ่งที่อาจจะพลาดพลั้ง หลงผิด หรือก่อกรรมไม่ดี ขึ้นมาด้วยอารมณ์ชั่ววูบก็ตาม หากรู้ตัวแล้วก็ต้องหยุดกรรมนี้เสีย เพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายสะสมกับตัวต่อไป ผลแห่งการก่อกรรมไม่ดีที่ได้กระทำกับบุคคลธรรมดาด้วยกัน ยังให้ผลมากถึงเพียงนี้ หากตัวเราไปเผลอก่อกรรมกับผู้ที่มีบุญบารมีสูง ไปผิดคำพูดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่มีคุณธรรมสูง อย่างพระอริยสงฆ์หรือผู้ที่สร้างคุณงามความดีให้แก่บ้านเมืองแล้ว ผลกรรมจะยิ่งสะท้อนหนักให้กับตัวผู้ก่ออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยมีตัวอย่างมากมายสะท้อนให้เห็นดังต่อไปนี้ ผลแห่งการนินทาว่าร้ายในพระพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาในพระพุทธศาสนา นั้นถือเป็นผู้มีบุญคุณ และมีคุณธรรมสูงสุดในโลกนี้ เพราะพระองค์ได้ตรัสรู้อมตะธรรม อันเป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ให้เข้าใจถึงกฎแห่งกรรม และหนทางพ้นทุกข์ได้ การไปก่อวิบากกรรมหนักกับผู้ที่ทรงคุณธรรมและมีบุญบารมีสูงเช่นนี้ ย่อมยังผลร้ายแห่งวิบากกรรมให้เกิดขึ้นอย่างมากสุดประมาณ ผู้ที่ได้ก่อวิบากกรรมหนักมากๆต่อผู้ที่มีคุณธรรมสูงนั้นปรากฏอยู่ในพระพุทธศาสนาสมัยพุทธกาลอยู่มากมาย เช่น นางจิญจมานวิกากับการกล่าวใส่ร้ายพระพุทธเจ้า ก่อนจะกล่าวถึงกรรมหนักในลักษณะนี้ ในทุกๆกรรมที่กระทำล้วนมีพื้นฐานจากกิเลสทั้งสามกองใหญ่คือ โลภ โกรธ หลง เป็นที่ตั้ง การกล่าวร้ายในทุกลักษณะล้วนมีเหตุแห่งความเท็จเจือปนอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น และจะมีผลกรรมอย่างเบาที่ทันตาเห็นก็คือ การที่คนผู้นั้นจะไม่ได้รับความเชื่อถืออีกต่อไป เพียงแค่การก่อกรรมกับบุคคลธรรมดาด้วยกันก็ให้ผลอย่างมากแล้ว เช่นหากเรากำลังนั่งทำงานอยู่ดีๆ แล้วมีคนในองค์กรเดียวกัน คิดไม่ดีมากล่าวร้ายใส่ความให้ ซึ่งพอเราสามารถพิสูจน์ความจริงว่าเราบริสุทธิ์ได้ ย่อมทำให้ผู้นั้นไม่สามารถอยู่ร่วมทำงานกับคนอื่นๆ ได้อีกต่อไป แล้วนับประสาอะไรกับคนที่ได้ทำกรรมกับผู้ที่มีคุณธรรมสูงสุดอย่างพระพุทธเจ้า นางจิญจมานวิกาใส่ร้ายพระพุทธเจ้า นางจิญจมานวิกานี้นับเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับการก่อวิบากกรรมกับผู้มีคุณธรรมสูง นางเป็นผู้หญิงสาวสวยหน้าตาดี แต่กลับเต็มไปด้วยความคิดที่ผิดทำนองคลองธรรม หลงผิดคิดจะเบียดเบียนพระพุทธองค์ โดยรับอาสาจากพวกปริพาชก ซึ่งเป็นนักบวชในลัทธิอื่นที่มีจิตริษยาในลาภสักการะทั้งหลายของพระพุทธองค์ จึงคิดกลั่นแกล้งด้วยการจ้างนางจิญจมานวิกา แกล้งทำเป็นคนท้อง โดยใช้วิธีกลึงไม้ให้นูนแล้วผูกรัดไว้ที่สะเอว นางจิญจมานวิกาได้ทำตามแผนแล้วก็ไปร้องบอกประกาศคำโกหกคำโตต่อหน้าพระพุทธองค์ ขณะนั่งอยู่ท่ามกลางพุทธบริษัทที่มาฟังธรรมว่า ท่านสมณะโคดมจะมัวมานั่งเทศลอยหน้าอยู่ทำไม นี่เธอทำให้ฉันมีครรภ์เช่นนี้กลับไม่ได้มาดูแล อย่ามัวเทศโปรดพุทธบริษัทอยู่เลย จงไปตัดฟืนไว้เพื่อฉันดีกว่า เวลาคลอดลูกแล้ว ลูกของเราจะได้ไม่ลำบาก จะเห็นได้ว่าการกล่าวร้ายของนางจิญจมานวิกาเป็นเรื่องโกหกล้วนๆ เพื่อมุ่งหมายในการทำลายผู้อื่นให้เกิดความเสียหาย แม้นางจะไม่ได้กล่าวคำหยาบใดๆ ให้เกิดความขุ่นเคืองใจก็ตาม แต่ก็กลายเป็นผลร้ายหนักที่จะตกมาถึงตัวนางทั้งสิ้น พระพุทธองค์ได้ฟังดังนั้นจึงได้หยุดเทศนา และกล่าวกับนางจิญจมานวิกาว่า ภคินี ดูก่อนน้องหญิง เรื่องที่เธอกล่าวมานั้น คนอื่นเขามิได้รู้เรื่องด้วย จะมีแต่เธอกับฉันเพียงสองคนเท่านั้นที่รู้กัน พระพุทธองค์ทรงกล่าวด้วยความสงบนิ่ง และไม่ว่านางจะกล่าวว่าโกหกร้ายแรงเช่นนี้อย่างไร พระพุทธองค์ก็ยังอยู่ในอาการสงบเป็นสง่าเฉยอยู่เช่นนั้น ท่ามกลางความสงสัยของพุทธบริษัทที่เริ่มเคลือบแคลงในตัวของพระพุทธองค์ การกล่าวร้ายต่อหน้าสาธารณชนให้เห็นผิดเคลือบแคลงสงสัยในผู้ที่มีคุณธรรมสูงสุดอย่างนี้ ผลกรรมของนางจึงเห็นผลทันตา โดยที่ท้าวสักกะเทวราช พระอินทร์เห็นภัยมาถึงพระพุทธองค์ทนไม่ได้ ที่พระองค์ถูกคนบาปอย่างนางจิญจมานวิกากล่าวร้ายใส่เช่นนี้ จึงได้แปลงกายเป็นหนูและวิ่งไปกัดเชือกที่ผูกไม้ ทำให้ไม้ที่ผูกติดไว้หลุดตกลงมา เมื่อความจริงปรากฏเหล่าพุทธบริษัทเห็นมารยาและการกล่าวให้ร้ายที่นางจิญจมานวิกากระทำต่อพระพุทธองค์ จึงพากันดุด่าไล่กว้างปาด้วยก้อนหินและไม้ นางจิญจมานวิกาจึงต้องวิ่งหนีตายหลบเหล่าฝูงชน และพอวิ่งพ้นจากประตูวัดออกไปก็ถูกธรณีสูบลงสู่อเวจีมหานรกทันที ด้วยกรรมอันหนักนั้นจนมาถึงบัดนี้นางก็ยังไม่ได้ขึ้นมาจากอเวจีมหานรกนั้นเลย และยังต้องรับโทษต่อไปนับเป็นเวลาที่ประมาณไม่ได้ นางสุนทริการับจ้างไปใส่ความพระพุทธเจ้า มูลเหตุแห่งการโกหกใส่ร้ายครั้งนี้ก็เกิดขึ้นจากความโลภเป็นเหตุ ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าถูกใส่ความอีกครั้งจากเหล่านักบวชเดียรถี เพราะเหล่าเดียรถีนั้นต้องการให้เกิดความเสื่อมเสียแก่พระพุทธองค์และเหล่าพระสาวกอีก500รูปที่พำนับอยู่ในวัดพระเชตวันมหาวิหาร โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำลายพระพุทธศาสนา และหวังจะให้ชาวบ้านกลับมานับถือในลัทธิเดิมของพวกตน เพราะว่าพวกเดรัจฉีเสื่อมลาภสักการะที่เคยได้ เหล่าเดรัจฉีจึงได้ว่าจ้างให้นางสุนทริกา ซึ่งปลอมตัวเป็นนักบวชหญิง ทำท่าทางว่าไปค้างคืนกับพระพุทธเจ้า เพื่อทำให้ใครต่อใครหลงเข้าใจผิด ในเวลารุ่งเช้า นางสุนทริกาก็ทำท่าโผเพออกมาจากวัดพระเชตวัน และจงใจให้มีผู้พบเห็น พอเวลาผ่านไปก็มีคนเริ่มกล่าวกันถึงเรื่องนี้อย่างกว้างขวาง และเริ่มเกิดความแคลงใจในตัวของพระพุทธองค์ กรรมเพราะความโลภมากในลาภสักการะที่เหล่าเดียรถีจ้างวานตามทันนางสุนทริกาทันที เพราะนางถูกเหล่านักเลงพวกเดียรถีนี้ตามสังหารเพื่อปิดปาก จากนั้นพวกเดียรถีก็สร้างเรื่องขึ้นมาว่านางสุนทริกาถูกฆ่าปิดปากโดยเป็นคำสั่งของพระพุทธองค์และเหล่าสาวกเอง เหตุการณ์ครั้งนี้ร้อนไปถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรมอย่างพระเจ้าปเสนทิโกศล พระองค์ต้องส่งราชบุรุษออกไปสืบหาความจริง โดยไปสืบดูตามร้านขายสุราต่างๆ เพื่อค้นหาต้นตอของเรื่องทั้งหมด ในที่สุดก็สามารถจับนักเลงที่สังหารนางสุนทริกากับเราเดียรถีที่จ้างมาฆ่านางและพยายามใส่ความพระพุทธองค์มาสอบปากคำ หลังจากนั้นก็ทำการลงโทษประหารทั้งหมดได้เป็นผลสำเร็จ เมื่อเหล่าเดียรถีละจากโลกไปแล้วก็จะต้องไปสู่อบายภูมิ โดยเริ่มต้นจากต้องไปมหานรกก่อน ต้องได้รับทุกข์ทรมานอย่างหนัก โดยจะมีนายนิรยบาลผู้ที่ทำหน้าที่ลงโทษที่มีลิ้นยาวออกจากปาก มีลักษณะเหมือนใบมีดคมกริบ ในมือก็ถือตะบองหนาม มืออีกข้างก็ถือลูกตุ้มเหล็ก แล้วใช้ลิ้นที่เป็นดาบมาเฉือนเนื้อหนังชั้นนอกของสัตว์นรกออก แล้วใช้กระบองหนามและลูกตุ้มหนามทุบตีไปบนร่างกายของสัตว์นรก จากนั้นก็จะใช้ถังตักน้ำคูถกรดมาสาดใส่ร่างของสัตว์นรกให้ได้รับความทุกข์ทรมานจนตาย เป็นเช่นนี้อยู่ยาวนาน เมื่อหมดกรรมแล้วก็ต้องลงไปอยู่ในอุสสุทนรก ก็ต้องไปแหวกว่ายอยู่ในทะเลน้ำคูถกรดได้รับทุกข์ทรมาน ตายแล้วเกิดวนเวียนอยู่อีกยาวนาน เมื่อว่ายถึงอีกฝั่งก็จะมีอีกาปากเหล็กคอยจิกร่างกายของสัตว์นรก แล้วจะถ่ายคูถกรดรดร่างของสัตว์นรกให้ได้รับความทุกข์ทรมาน จนตายเกิดสลับไปมาจนหมดกรรม เมื่อหมดกรรมจากอุสุทนรกก็จะไปที่ยมโลก จะถูกเจ้าหน้าที่ในยมโลกจับโยนลงไป ในบ่อคูถกรดร้อนให้แหวกว่ายอยู่ในนั้นจนหมดกรรม เมื่อพยายามจะหนีขึ้นมาก็จะโดนหอกทิ่มแทงได้รับทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก เมื่อหมดกรรมจากยมโลกก็จะมาเป็นสัตว์เดรัจฉานชนิดต่างๆ เริ่มจากสัตว์ชั้นต่ำ เช่น แมลงที่อาศัยอยู่ในกองคูถ หรือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในถังส้วม เช่นหนอน แมลงสาบ สัตว์ที่กินคูถเป็นอาหาร หรืออาจต้องเกิดมาเป็นสุนัขขี้เรื้อน หรือสัตว์ขี้เรื้อนชนิดต่างๆ ด้วยวิบากกรรมที่ทำให้ผู้ทรงศีลที่มีบุญคุณสูงสุดของโลกต้องเดือดร้อนจากคำพูดของพวกเขานั่นเอง นางมาคันธิยาจ้างคนไปด่าว่าพระพุทธเจ้า เหตุแห่งการโกหกใส่ร้ายพระพุทธเจ้าครั้งนี้เป็นไปเพราะด้วยความโกรธพยาบาทเป็นเหตุ นางมาคันธิยาเป็นบุตรสาวของพราหมณ์ผู้มีอันจะกินที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม ครั้งหนึ่ง พราหมณ์บิดามารดาของนางมาคันธิยาได้บังเอิญพบกับพระพุทธเจ้า ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงคิดจะมอบนางมาคันธิยาให้เป็นบาทบริจาริกา และเป็นภรรยาเพื่อคอยดูแลถวายการรับใช้แก่พระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธโดยสิ้นเชิง พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโปรดบิดามารดาของนางมาคันธิยาไม่ให้หลงในรูปความสวยงาม เพราะแม้แต่บุตรสาวของพญามารทั้งสามที่สวยงามยิ่งกว่านางมาคันธิยาหลายเท่า พระพุทธองค์ก็ไม่คิดจะแตะต้องนับประสาอะไรกับร่างกายของนางที่เต็มไปด้วยของสกปรก การที่พระพุทธองค์กล่าวเช่นนี้ไม่ได้มีเจตนาจะดูถูกดูแคลนนางมาคันธิยา แต่เพื่อต้องการชี้ให้เห็นความจริงว่าร่างกายของมนุษย์เป็นสิ่งที่สกปรกจริงด้วยน้ำมูกน้ำคูถต่างๆ แต่นางมาคันธิยากลับคิดว่าถูกพระพุทธเจ้าดูถูกในความงามของตนเอง จึงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความแค้นส่วนตัว เมื่อพราหมณ์ผู้เป็นบิดามารดาทั้งสองทูลขอบรรพชาแล้ว นางมาคันธิยาจึงได้มาอยู่กับน้าชาย ผู้เป็นน้าชายได้พิจารณาความงามของนางแล้วเห็นว่าความงามของนางมีค่าควรแก่กษัตริย์อย่างเดียว จึงได้พานางไปถวายแก่พระเจ้าอุเทนราช พระองค์ก็พอพระทัยในความงามของนางมาคันธิยา จึงตั้งให้นางเป็นพระมเหสี ส่วนน้าชายก็พลอยได้ดีเป็นปุโรหิต เมื่อนางมาคันธิยาได้เป็นใหญ่ในกรุงโกสัมพีแล้ว เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาสู่นครแห่งนี้ พระนางจึงได้กระทำบาปกรรมประทุษร้ายด้วยวาจา โดยการว่าจ้างเหล่านักเลงและผู้คนในเมืองให้ไปตามด่าพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดทาง ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะดำเนินไปที่ใดก็ตาม เหล่านักเลงและคนใจบาปรับอามิสสินจ้างแล้วก็ตามด่าพระพุทธเจ้าไม่หยุด จนพระอานนท์ทนไม่ไหวทูลให้พระพุทธเจ้าหนีไปยังเมืองอื่น ซึ่งพระพุทธเจ้าก็กล่าวคัดค้านเรื่องนี้ เพราะเห็นว่าเหตุเกิดที่ใดก็ควรให้มันดับณที่แห่งนั้น หากจะหนีเสียแล้วก็ต้องหนีอยู่เรื่อยไปไม่จบสิ้น พระพุทธเจ้าทรงกล่าวเปรียบเทียบให้พระอานนท์ฟังว่า พระองค์เองนั้นเปรียบเหมือนกับช้างศึกที่กำลังเข้าสู่สงคราม ย่อมต้องเจอกับพายุลูกศรลูกธนูบ้างเป็นเรื่องธรรมดา และตรัสพยากรณ์ให้พระอานนท์เบาใจว่าอีกเพียงแค่7วันเท่านั้น คนเหล่านี้ก็จะเลิกด่าไปเองภายหลังวันที่7ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่พระพุทธองค์ได้พยากรณ์เอาไว้ คือเมื่อเหล่านักเลงไม่ได้รับค่าจ้างแล้ว อีกทั้งยังเห็นว่าด่าไปพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเดือดร้อนแต่ประการใด เหมือนการพูดกับอากาศจึงเลิกด่าไปเอง แต่ผลกรรมที่ตกมาถึงตัวนั้นหนักหนายิ่งนัก พระนางมาคันธิยามีคู่แข่งสำคัญที่มีตำแหน่งเป็นพระมเหสี อีกพระองค์คือพระนางสามาวดี ซึ่งพระนางสามาวดีเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในทำนองครองธรรม และได้เคยฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจนบรรลุเป็นอริยบุคคลชั้นโสดาบันแล้ว อีกทั้งพระนางยังทรงเลื่อมใสในพระบรมศาสดา ก็ยิ่งเพิ่มความชิงชังเป็นทวีคูณแก่พระนางมาคันธิยายิ่งขึ้น เพราะพระนางมาคันธิยามีความแค้นกับพระพุทธเจ้าเป็นทุนเดิม พระนางสามาวดีจึงถูกพระนางมาคันธิยากลั่นแกล้งด้วยอุบายต่างๆอยู่ตลอดเวลา มีอยู่คราวหนึ่ง พระนางมาคันธิยาได้วางแผนกับปุโรหิตที่เป็นน้านำไก่มาถวายพระเจ้าอุเทนราชจำนวน8ตัว พระเจ้าอุเทนราชกล่าวขึ้นว่าไก่นี้ตัวอ้วนน่ารับประทานจะให้ใครนำไปปรุงดีหนอ พระนางมาคันธิยาจึงทูลว่าควรให้พระนางสามาวดีเพคะ เพราะพระนางมีฝีมือในการปรุงแกงไก่เป็นเลิศหนักหนา พระนางมาคันธิยาทำเล่ห์อุบายกราบทูลเช่นนี้ พระเจ้าอุเทนราชจึงสั่งให้ราชบุรุษนำไก่เหล่านั้นไปให้พระนางสมาวดีปรุงมาถวาย เมื่อราชบุรุษนำไก่มายังที่ประทับของพระนางสมาวดีและแจ้งพระราชประสงค์ของพระเจ้าอุเทนราชแล้ว เนื่องจากไก่นั้นยังเป็นไก่ที่มีชีวิต พระนางสามาวดีซึ่งได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว ไม่อาจจะกระทำการฆ่าสัตว์เพื่อสนองตัณหาให้แก่ผู้อื่นได้ พระนางจึงสั่งให้ราชบุรุษนำไก่กลับไปถวายคืน พระนางมาคันธิยาได้ทีจึงรีบกราบทูลต่อพระเจ้าอุเทนราชว่า ดูสิเพคะ พระนางสมาวดีมิได้มีความเคารพยำเกรงต่อพระองค์เลย พระนางเคารพพระบรมศาสดายิ่งกว่า หากไม่ทรงเชื่อลองส่งไก่กลับไปใหม่ แล้วรับสั่งให้ปรุงไปถวายแก่พระบรมศาสดาดูสิเพคะ เมื่อพระเจ้าอุเทนราชทำตาม ระหว่างทางที่นำไก่กลับไปยังที่ประทับของพระนางสามาวดี ปุโรหิตที่เป็นน้าก็แอบฆ่าไก่ให้ตายเสียทั้งหมดก่อน ด้วยครั้งนี้ไก่ทั้งหมดนั้นไม่มีชีวิตแล้ว พระนางสามาวดีจึงยอมรับมาและปรุงไปถวายแก่พระบรมศาสดาอย่างเต็มใจ ด้วยเหตุดังนั้น พระนางมาคันธิยาจึงทูลว่า พระองค์เห็นหรือไม่ว่าพระนางสามาวดีไม่ยอมปรุงแกงไก่มาถวายพระองค์ แต่กลับยอมปรุงไปถวายพระบรมศาสดา ทำแบบนี้พระนางสามาวดีไม่ได้เคารพยำเกรงพระองค์เลย แต่พระเจ้าอุเทนราชก็ยังไม่ได้ทรงเชื่อคำของพระนางมาคันธิยานะ พระนางมาคันธิยาจึงวางอุบายกลั่นแกล้งอีกหลายครั้งหลายหน แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้ จึงตกลงวางแผนกับปุโรหิตทำการวางเพลิงเผาพระตำหนักของพระนางสมาวดีให้สิ้นซาก การวางเพลิงเป็นไปตามแผนของพระนางมาคันธิยา เปลวเพลิงได้ลุกโชนขึ้นที่พระตำหนักอย่างรวดเร็ว เหมือนไฟที่ต้องเชื้อน้ำมันอย่างรุนแรงจนยากแก่การดับได้ ในขณะนั้นพระเจ้าอุเทนราชกำลังทรงสำราญพระราชหฤทัยอยู่ในอุทยาน เหล่าราชบุรุษได้รีบมาทูลแจ้งถึงเรื่องราวที่เพลิงโหมไหม้พระตำหนัก พระองค์รีบเสด็จกลับโดยทันที แต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว ภาพของซากพระตำหนักและเถ้าถ่านปรากฏอยู่หน้าพระพักตร์เป็นที่สลดพระทัยยิ่งนัก พระองค์สงสัยว่าจะต้องเป็นแผนการของพระนางมาคันธิยาอย่างแน่นอน พระองค์จึงเสด็จไปยังตำหนักของพระนางมาคันธิยาทันที พระนางมาคันธิยาแสดงความโศกเศร้ากลบเกลื่อนความลิงโลดใจของตนเองอย่างแนบเนียนจนไม่สามารถที่จะพิสูจน์ความจริงได้ พระเจ้าอุเทนจึงแกล้งตรัสขึ้นว่าใครหนอช่างทำการอันเป็นที่ถูกใจเรายิ่งนักสามาวดีมเหสีของเรานี้ไม่ได้เคารพยำเกรงต่อเรา เราขัดเคืองนางมานานนัก วันนี้มีผู้มากำจัดนางเสียได้ ช่างรู้ใจเราเหลือเกิน อยากจะตกรางวัลอย่างงามให้แก่ผู้นั้นเสียนี่กระไร พระนางมาคันธิยาได้ฟังก็เกิดความโลภโมโทสันขึ้น ไม่ทันเฉลียวใจในอุบายของพระเจ้าอุเทนธิราช จึงเฉลยความจริงออกมาทั้งหมดว่าพระนางคบคิดกับปุโรหิตลอบวางเพลิงพระตำหนักเอง พระเจ้าอุเทนราชจึงตรัสต่อไปว่า ดีแล้ว เราจะให้รางวัลแก่เธอและบรรดาญาติของเธอด้วย พรุ่งนี้เช้า เธอจงพาปุโรหิตและญาติของเธอทั้งหมดมาเข้าเฝ้าเถิด พระนางมาคันธิยาจึงประกาศไปยังญาติของตนทุกคน รวมทั้งบุคคลที่ไม่ใช่ญาติแต่ได้เคยรับการว่าจ้างให้เดินตามไปด่าว่าพระบรมศาสดาเหล่านั้นด้วย รุ่งเช้าวันต่อมา บุคคลดังกล่าวเหล่านั้นก็มารวมกันในพระราชวังอย่างพร้อมมูล พระเจ้าอุเทนราชได้พระราชทานรางวัลแก่ทุกๆคนตามที่ตรัสไว้ จากนั้นสั่งให้ราชบุรุษคุมตัวคนเหล่านั้นออกไปนอกกำแพงพระนคร สั่งให้ขุดหลุมใหญ่แล้วโยนคนเหล่านั้นลงไป เอาฟางและน้ำมันราดแล้วจุดเพลิงเผาคนเหล่านั้นเสียทั้งสิ้น ส่วนพระนางมาคันธิยาให้ทรมานด้วยการต้มน้ำมันร้อนๆเดือดๆกรอกใส่ปากจนกว่าจะสิ้นใจ นี่เป็นผลกรรมที่นางได้ทำต่อทั้งผู้มีคุณธรรมสูงสุดอย่างพระพุทธองค์และอริยบุคคลชั้นโสดาบันนั่นเอง